สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกแก้วสลักจิตค่ะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ นี่นะ เราจะพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณ สามเซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ ลบเส้นที่สามขึ้นมานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สามนะ พาดข้ามสามเส้นค่ะ นะคะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะนี่นะคะเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะเอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ พอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วสอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่งสองสามนี่นะ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ นะคะแบบนี้นะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ขั้นตอนนี้นะคะพับมาด้านหลังค่ะหนึ่งครั้งนะแล้วก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งสอดลงไป นี่ค่ะ พับมาด้านหลังแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วแบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ นะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นะ เราก็จับมานะคะเอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะสีส้มไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันแบบนี้ สอดขึ้นไป นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดออกมา พับมาด้านหลังค่ะหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง สอดรูถัดมานี่ค่ะ นะคะ นะ ทำสีขาวให้ครบทุกเส้นนะคะ นี่ค่ะ พอสอดชั้นนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะต่อมาเราจะทำชั้นสีส้มนะคะ สีส้มก็ทำเหมือนกันค่ะพับมาด้านหลังแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดมาเหมือนกันเลยนะคะ นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ค่ะเราจับตะแคงมาด้านนี้นะ จับพับเป็นมุมขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะปล่อยลงมานะคะบิดมาด้านนี้ บิดมาแบบนี้ นี่ค่ะ พับลงมาด้านนี้นะคะแล้วก็บิดคว่ำแบบนี้นะคะ นะ เราก็สอดลงไป นี่ค่ะ นะคะเวลาเราดึงเราก็ดึงทั้งสองเส้นให้มันเสมอไปพร้อมๆกันนะคะจะได้ดึงมาลงมาด้วยกัน นะ นี่ค่ะ บิดมาด้านนี้ พับลงมาค่ะบิดคว่ำมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้นะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ จับริบบิ้นมานะ บิดมาด้านนี้ค่ะ จับพับมาด้านนี้นะคะ เห็นนะ พับมาด้านนี้ แล้วก็บิดมาแบบนี้ค่ะ บิดมาแบบนี้นะคะ พับคว่ำอีกทีหนึ่งนะคะ เห็นนะ นะคะ ดึงมา นี่ค่ะ เปิดเส้นนี้ออกมานะคะ จับพับมาด้านนี้ ปิดวนมาด้านนี้ค่ะ ปิดวนมาด้านนี้นะ พับลงมาค่ะ คว่ำมาแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกแก้วสลักจิตนะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ